ชีวิตของเรามีน้อยเดียว ไม่มากสักหน่อยเลย มีแต่ความทุกข์มีแต่ความดิ้นรนทนทุกข์อยู่ตลอด ไม่ทุกข์อันนู้นก็ต้องทุกข์อันนี้ไม่ทุกข์อันนี้ก็ต้องทุกข์อันนั้น บุญไม่มีคำว่าทุกข์ บุญมีแต่ความสุข สุขจิตใจสุขกายสุขใจสุขวาจาทั้งนั้นเลย มีพร้อมเพียบในการถึงทุกความสุขของจิตใจของบุญ ไม่เคยหวั่นไหวใครจะว่าไม่ดีก็ช่างเขา เขาจะว่าไม่ดีไม่เลวก็ช่างเขา เราจะไปถือเขา ขอให้ใจเราดีขอให้ใจเราชนะใจเรา อย่าไปเป็นทุกข์กับคำคนนินทา มาทำได้บาทหนึ่งก็ช่างมาทำหนึ่งสลึงก็ช่าง ขอให้เราทำของเราบริสุทธิ์ไม่มีเงินเราก็อนุโมทนาสาธุได้บุญนะ ไม่ใช่ว่าจะมีเงินหมื่นล้านไม่ได้หรอก มีเงินสลึงหนึ่งก็ทำเป็นบุญได้ ไม่มีเงินก็สาธุได้ พร้อมกายได้ กายน้อมใจน้อม วาจาน้อมก็เกิดเป็นบุญเนี่ย บุญมันมีสามเหตุเท่านี้ บุญกิริยาวัตถุสามเนี่ยพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้อย่างนั้นนะ มีกิริยาสามอย่างก็เป็นบุญได้ หนึ่งเราน้อมกาย สองเราน้อมใจ สามเราน้อมวาจาของเรา เป็นทางที่จะเข้าสู่อ้อมอกและในภวังค์ของเราอยู่ตลอดเลยไม่มีอะไรเป็นทุกข์ หลวงปู่จึงบอกว่าไม่ทุกข์หรอก ใครว่าอะไรหลวงปู่ก็ไม่มีทุกข์ ทำไมไม่มีทุกข์เอาหลวงปู่พร้อมหมดแล้ว พร้อมที่จะดับพร้อมที่จะตายพร้อมที่จะอยู่ก็ไม่ใช่แน่ หลวงปู่ไม่ได้ห่วงอะไรเลยเพราะฉะนั้น ไม่มีห่วงไม่มีบ่วง หลวงปู่บอกว่าเอาใครจะมาฆ่าหลวงปู่ก็วิ่งไม่ได้หลวงปู่วิ่งไม่ไหวหลวงปู่ไม่มีแรงวิ่ง
หลวงปู่ไม่หนี
ช้างจะฆ่าในป่าหลวงปู่ก็วิ่งไม่ไหว ยังไงหลวงปู่ก็ยอมให้เขาเทิดก็ว่าจะนี่ ไม่ได้ห่วงอะไร หลวงปู่ไม่เคยดูถูกใครและไม่เคยรังเกียจใครแล้วก็ไม่เคยรักใคร หลวงปู่รักทุกคน เกลียดทุกคนเพราะฉะนั้น ไม่มีความรักแล้วก็ไม่มีความยินดีอะไร ก็ออกไปเถอะ แล้วคนบิณฑบาตก็ไปเรื่อยๆที่น้อย หลวงปู่ก็จะไปแล้วเนี่ย ต้องให้พระไปจำนองพรุ่งนี้เนาะ